สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Drunk Story ครับสำหรับสายทำ Content Creator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube เองนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์นี้เลยครับ มันก็คือเจ้าตัว sunwayfoto ตัวนี้เลยครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เรานะครับ สามารถแบบพลิกแพลงกล้องได้นะ แบบทำให้กล้องจากแนวนอนอยู่ใช่ไหมสามารถพลิกเป็นแนวตั้งได้นะครับ หรือว่าจะถ่ายแนวตั้งอยู่พลิกเป็นแนวนอนได้ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแก้ตัวขาตั้งกล้องหรือว่าอะไรนะครับ เพียงใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ยเขาก็จะสามารถพลิกกล้องให้เราได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับ Content Creator ในยุคนี้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ด้านในจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การประกอบเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไปกันเลย มาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะครับ เปิดมานะครับ มันก็จะมีตัวของ คู่มือนะครับหนึ่งอัน ในคู่มือเขาก็จะบอกวิธีการประกอบนะครับ ว่าประกอบยังไงนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะมีน็อตครับ มีมาให้ 4 ตัวกับตัวของหกเหลี่ยมอีก 2 ชุดเนาะ ตัวนี้คือตัวเอาไว้ยึดกับขาตั้งกล้องนะครับ หรือว่าเพจต่างๆนะ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไว้ยึดตัวตูดกล้องนะครับ อีกอันนึงก็คือตัววงแหวนนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เป็นพระเอกครับ คือเราสามารถหมุนตัวเพจให้มันเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ นี่ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการไขตัวเพจติดกล้องกับตัววงกลมก่อนนะครับ โดยการไขเข้าที่ร่องนี้ครับ มันจะเชื่อมต่อกันตรงนี้ และเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเอาเจ้าตัวนี้มาติดเข้ากับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการไขน็อต2รูข้างล่างนี้ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาหมุนเนี่ยก็หมุนตัวนี้ได้เลยฟืบนี่ มันก็จะ ไปเลยฟืบนี่ฟืบตัวค่อนข้างหมุนลื่นอยู่นะ ตอนได้มาแรกๆมันฝืดๆนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าหมุนไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยน่าจะหลวมแน่เลยครับ มันเลยมีเจ้าตัวนี้มาครับ สามารถล็อกได้เนาะ ก็ใช้ตัวนี้ล็อกได้ครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่า เนื่องจากผมไม่มีกล้องนะครับ <laughs> ก็เลยจะมาติด rig ให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ผมจะทำการติดตัว rig ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองขยับให้ดูนะ วิธีการใช้ก็คือเอาตัวนี้ไปเชื่อมกับขาตั้งกล้องใช่ไหม แล้วเราก็ปลดล็อกครับ แล้วนี้เราก็เลื่อนขึ้นครับ เพียงเท่านี้กล้องก็เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็หมุนล็อก ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เวลาใช้เสร็จอยากกลับมาเป็นแนวนอน ก็หมุนมันลงมาปึ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับ ขอถอนคำพูดนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่สามารถใส่คู่กับ rig ได้นะครับ เพราะว่าตัวฐานตัวตรงนี้นะครับค่อนข้างเตี้ยนิดนึงนะครับทำให้มันไม่สามารถติดเลนได้นะครับ แต่นี่ก็คือเซตที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อนะครับ ต้องเผื่อที่ให้ด้านหลังนิดนึงนะครับ อย่างตรงเนี้ยเป็นเพจกล้องใช่ไหมแล้วตรงนี้คือเพจไอ้นั่นนะครับ มันเห็นไหมว่ามันต้องเผื่อจังหวะหมุนนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันติดนี่เห็นไหม ด้านหลังนะครับ เผื่อดีๆด้วยเด้อ คลิปในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงผมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอรีวิวสินค้ากล้องแบบนี้นะครับ จะมีมาให้อีกเรื่อยๆเลยครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วันนี้ฝากไปกับแบรนด์ sunwayfoto ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจและก็ราคาไม่แพงนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม